ละครสั้นในซาริโอ จะมีเด็กใหม่นะ แต่น่าจะ ฉันขอเอา ฉันขอเอาน้องชัดเข้ามาได้ไหม เดี๋ยวคนตอบว่าได้
หนูกินข้าวเอากินนม
จะฉันเลยนะ สวัสดีพี่พี่ หนูชื่อ ว่าไมค์ หนูชื่อว่าไมค์ สวัสดีนะพี่ชื่อว่าโคโรมิ สวัสดีนะพี่ชื่อว่าคิตตี้ สวัสดีนะ นะพี่ชื่อว่าไมเมโลดี้เธอรู้อยู่แล้ว สวัสดี ฉันชื่อว่ามาเอ้ยฉันชื่อว่าดี สวัสดีฉันชื่อว่าชินวอน สวัสดี ฉันเป็นพี่น้องกับ กับคุณมีนะ ฉันชื่อว่า ว่าครู สวัสดี ฉันเป็นฝา ฉันเป็นพี่น้องกับไมเม กับชินามอนโล ฉันมีชื่อว่า ชิน ฉันเป็นฝาแฝดกับ มาเมเอ้ยกับกับคิตตี้ ฉันชื่อว่า คิด ยินดีที่ได้รู้จัก หนุ่มหนุ่ม เล่นแมปนี้กับฉันไหม เล่นแมปแบบคู่กันไหม เอาสิ ฉันขอคู่กับชินก็แล้วกันนะ ผมอยากคู่กับ My Melody ชินามอนโลก็ได้เว็บไซต์ ชินามอน ก็ได้ ผมจะ ผมจะคู่กับคิตตี้ เอ้ย พูดผิดครับ ผมจะคู่กับ ชิน เอ้ย ชิน เอ้ย ไม ฉันจะคู่กับยี่ จริงเหรอ จริงสิ ฉันคู่กับ ใครดีอ่ะ ขอนับกันกันแล้วกันฉันจะเป็นคู่ไหมเนี่ย หนึ่ง สองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ด เจ็ด แปด เก้า มีเก้าคนงั้นเหรอ แล้วก็สามารถคู่ได้นี่นะ ปวดจัง แล้วก็คู่ไม่ได้อ่ะ หยุดก่อน แทนพี่ชินน้ำมอน พี่ไมเมโลดี้ไม่ต้องเล่นนะ แต่ว่าพี่เป็นพี่เป็นคนเชิญเธอมานะ แต่เราเป็นเด็กใหม่นะ ทุกคนตอบว่า เถิด ไปเถอะนะ ในแมปในแมป ถ้างั้นหนูขอคู่กับพี่ พี่ชินามอนโลก็แล้วกันเอ้ยพี่ชินนะ ไม่จะคู่กับคนอื่น ก็ได้ ฉันจะคู่กับ ครูมิ ฮันพี่ชินก็คู่กับหนูก็ได้ค่ะ ไม่ พี่จะคู่กับ ครู คู่กับคิตตี้ก็ได้ อีคิตตี้แกคู่กับฉันนะ ต้องอีกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอเค แล้วฉันล่ะ เธอก็คู่กับฉันสิ เธอช่วยอะไรอืม เธอก็คู่กับฉันดิ เธอคู่กับฉันได้ไหมดิ ได้สิ ในแมป สอบคู่กันเสร็จหรือยังฉันเสร็จแล้ว ในเกม นี่ทำไม นี่ยักตี้ ทำไมเธอเล่นไม่เก่งเลย อ๋อพอดีน่ะ ออกดีกว่า ทุกคนออกกันไหม ทุกคนตอบว่าเอา คิตตี้ทำ คิตตี้ คิตตี้ทำหน้าเหวอ